เหตุการณ์เมื่อปี ค.ศ. 2010
นี่พ่อกับแม่ครับ ดูอะไรกันอยู่เหรอครับ
ดูค่ะ ดู
ฮะข่าว
เนื่องจากว่าทางเราได้รับรายงานข่าวจากองค์กร อวกาศว่าจะมีอะไรบางอย่างพุ่งชนที่โลก แล้วมันจะตกอยู่ในเมืองใกล้ๆ ขอให้ทุกคนรีบหนี โปรดระวังความปลอดภัยด้วย
พ่อครับ มีอะไรตกใส่บ้านเราไม่รู้ไฟไหม้แล้ว หนีเร็ว หนีไปก่อนเดี๋ยวพ่อช่วยแม่ก่อน เฮ้ย เอ้ยเนี่ย ไม่นะ ไปของฉัน ไม่ พ่อกับแม่ นี่มันเช้าแล้วรีบหนีเร็วพ่อน่าจะอยู่ข้างในบ้านหรือใช่ไหม ไม่น่ารอดแล้วแหละ เอ๊ะไอ้นั่นมันตัวอะไรน่ะ
ฉันมีชื่อว่า
แม่ระวังแม่ แกฆ่าแม่ฉัน จะไว้ดี วันหน้าฉันจะล้างแค้นแก T1Z5 สงครามอวกาศ หลังจากที่เหตุการณ์เมื่อปี 2010 ได้ผ่านมา ผมได้เติบโตมาโดยตัวคนเดียว ไม่มีพ่อแม่ พี่น้อง แต่ก็ยังมีคนที่คอย support ผม ก็คือครอบครัวของเพื่อนของผม แต่ตอนนี้เพื่อนของผมได้หายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ฉันจะต้องล้างแค้นให้กับพ่อแม่ของฉัน ต้องไปถามองค์กร อวกาศก่อนว่าจะรับเขาฉันเข้าไหม ฉันยัง จะเป็นนักบินอวกาศ นี่แหละสินะ ที่สมัคร โทษนะครับ ผมอยากจะเป็นนักบินอวกาศนะครับ พอดีว่าหัวหน้าองค์กรอยู่ไหนแล้วครับ
อ๋อ ขึ้นไปชั้น3ครับผม
อุ้ยเสียงคุณหล่อมากเลยครับหน้าเกย์จังเลยไม่ใช่ไปดีกว่า เออ ไหนเนี่ย คุณครับ คุณคือหัวหน้าที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
ดูจากประสบการณ์
ผมอยากบอกว่าผมอยากมาสมัครที่นี่ครับ ผมผ่านไหมครับ
ดูจาก ใบแล้วคุณไม่ผ่านครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะคุณเรียนไม่จบ ปริญญาสามัญครับ
แล้ว
และองค์กรเรา ไม่มีการ สำรวจเกี่ยวกับปีศาจด้วยครับ
อ้าวคุณรู้ได้ไงครับเนี่ยว่าผมจะมาสอบถามเรื่องเอเลี่ยนน่ะ
ดูจากสีหน้าคุณผมรู้แล้วครับ
แสดงว่าคุณก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อปี 2010 สินะ
ใช่แล้วครับ มันฆ่าพ่อผมครับ
งั้นก็เสียใจด้วยแต่ว่าผมก็คงไม่ได้สมัคร งั้นก็โชคดีแล้วกันนะ เพราะว่าฉันก็จะไม่สมัครกับแกเหมือนกันไปดีกว่า เออ เออทำไมที่นี่มีแต่คนใจร้ายวะ เฮ้ยพ่อหนุ่ม
ว่าไงครับสุดหล่อ
<laughs> กูวิ่งดีกว่าเก เออ ในที่สุดฉันก็มาถึงเกาะที่เป็นที่กบดานขององค์กรลับแล้วสินะ ดีนะที่ฉันยังเหลืองบประมาณ ในการเช่าเจ็ตสกีมา เออ ว่าแต่ทางไปนี่มันจะยาวไปไหนครับเนี่ย เออ องค์กรนี้มันยิ่งใหญ่ยิงมีจรวดด้วยอย่างเท่เลย นั่นอะไรอ่ะรูปปั้น โอ้โห เท่มาก นี่แหละองค์กรที่ฉันใฝ่ฝัน ทาซ่า นี่มันห้องอะไรกันเนี่ย เฟด เฟด เอออยากถามว่าหัวหน้าองค์กรอยู่ไหนล่ะครับ
ฉันนี่แหละขององค์กร
คุณเหรอครับที่เป็นหัวหน้าองค์กร
ใช่แล้ว
ผมอยากจะสมัครองค์กรนี้ครับ
นายอยากเข้างั้นเหรอ
ใช่ครับ
งั้นนายก็ต้องมาสู้กับฉัน
ได้ไม่มีปัญหา มา
ได้
ถ้าพร้อมกันแล้วผมจะนับแล้วนะครับ 3 2 1
จ้าเออ เออ เออเออ เออ เออ เออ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 อืมอืมเออเออ เออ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 เฟืองฉันน่ะนะมีฝีมือในด้านดาบเยอะกว่าแกอีกมาดิ อืมอืมอืมอ่ะ
แกถูกเหรอ
เออ เออ เออฉันต้องหนีก่อน โดนฟันยับเลย เออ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  เออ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 อือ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  อือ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  เออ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  เออเออ เออ เออเป็นไงล่ะฉันโชว์ไปหนึ่ง step มานี่ เออเออ
จริงมากเลยครับหัวหน้าง่ายจริงๆเลย
เออฉันแพ้แล้วเหรอเนี่ยไม่นะ เออ โอ้ยฉันสลบนี่ฉันไม่ผ่านเหรอ
ว้า
ว่าไอ้คนขี้แพ้ไอ้คนขี้แพ้ฮ่าฮ่าสู้หัวหน้าคนเราก็ไม่ได้
หัวหน้าเราแข็งแกร่งจะตายฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่แล้วไอ้มันคนขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้
เฮ้ยอยู่ปาก เออสรุปผมผ่านไหมครับ
เจ้าไม่ผ่าน เอ๊ะ ประวัติเจ้ามันคุ้นๆนะ นี่เจ้าเป็นลูกหลานขององค์กรคนเก่าหัวหน้าองค์กรคนเก่างั้นเหรอ
รู้ด้วยเหรอครับปู่ผมไม่ได้บอกคุณเหรอเนี่ย
ฮะ ไงนะ เออ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อืมก็ตามนั่นแหละครับ
เฮ้ยไม่จริงน่ะ
เอาล่ะ ทีนี้ผมเข้าได้หรือยังครับ
เข้าได้แล้วนายเข้าได้แล้ว ชุดองค์กรอยู่ด้านนอก
จำไว้นะพวกแก วันไหนที่ฉันฝึกเอ้ยวันไหนเอ้ยวันไหนที่ฉันฝึกและเก่งกว่าพวกแกพวกแกจะเจอฉัน
โอ้ไม่นะ แย่จัง
นี่สินะ ชุดองค์กรที่ฉันอยากใส่มาเนิ่นนาน เย้
ไม่นะ
ว่าแต่ผมได้อยู่หน่วยเดียวกันกับพวกนี้เหรอครับ
ได้ไงกัน นิวคือหัวหน้าหน่วยนี้ ฝากด้วยนะนิว
โอเคครับหัวหน้า
ไป
แกเป็นน่ะแกน่ะเป็นสมาชิกใหม่แกต้อง ห้ามทำนิสัย แย่ๆกับหัวหน้า
ฉันไม่ได้ทำนะซะหน่อยนะ
แกห้ามทำอะไรตามอำเภอใจแกเด็ดขาด
แน่นอน
ฉันก็ไม่ใช่เป็นแบบพวกแกซะหน่อยนี่ที่ toxic กูไว้เยอะนะไอ้พวกนี้ เจอกูแน่ หัวเราะกูในวันที่กูพ่ายแพ้แล้วมันจะเจอโมอายในวันที่กูเอาคืน ว้าว
โอ้ยตะลึงเลยว่ะโอ้
โคตรเท่เลยว่ะนี่ฉันกำลังจะเป็นนักบินอวกาศเหรอวะ แกพาฉันมาทำไม
ฉันจะพาแกมารู้จักกับหัวหน้าหน่วยของฉัน ตามมาซะ
เออ นี่เหรอ
ครับ
ใช่แล้ว
เออ สวัสดีครับ
ตอนนี้ไม่เป็นด้วย ชื่ออะไรเนี่ย
เออ ผมชื่อว่า เออ ทรี เทนนิเฟอร์
อะไรนะ
ผมชื่อว่าทรีเทนนิเฟอร์
ชื่อคนคนนะ
ใช่ ผมก็คือลูกหลานของเจ้าขององค์กรคนเก่านั่นแหละ
ผมชื่อ อะไรวะ
เอาจำชื่อตัวเองไม่ได้อีกอ๋อ
โอ้ชื่อ ตังครับ ชื่อตังครับ ชื่อตังเป็นหัวหน้าหน่วยครับ
เอา โอเค แล้วไอ้หมอนี่ชื่ออะไรเหรอครับ นายชื่ออะไรอ่ะ
นี่ชื่อว่า
ฉันชื่อ
นิว
นิว
โอเคไปแล้วต้องทำอะไรกันต่อเนี่ยครับ
ทำมา ทำมันนี่ อย่างแรกคือต้องสืบค้นดูนายก่อนนะ นายก็รู้เองแหละ
ทำไมนี่มันดูติงตองอย่างวะนิว
นั่นดิ
นั่งตรงนู้น นั่งเก้าอี้นู้น
อ่ะอ่า อ่า อ่านี่แกทำอะไรนะเป็นหัว อะไรวะเนี่ย
ทำอะไรน่ะ
อุ้ยเอ้ย
ใครเนี่ย ใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่มันฉี่แมว ทำไมคนในองค์กรนี้มันพิลึกจังวะตั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นที่แม่งขำฉันไม่หยุดเลย
นายเรียก
นี่คนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
นี่
โอ้ยแล้วเลี้ยงอะไรวะเนี่ย
หัวหน้าหน่วยทำไมคนในหน่วยเรามีแต่คนแปลกๆล่ะครับ
อุ้ยนี่ยานสวยจังเลย เออนั่นสิ
สิ
ทำไม คุณใช้เกณฑ์อะไรในการวัดพวกเขาเข้ามาเหรอครับเฮ้ยตัวอะไรน่ะ
โอ้ย จ็อกกี้
โปรดติดตามตอนต่อไป